สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการที่มีแต่ข้อมูลข่าวสารสาระความรู้ และที่สำคัญที่สุดลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงจากหน่วยงานภาครัฐ วันนี้คือวันพฤหัสบดีที่ 15 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2565 อีกไม่กี่วันก็ถึงช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้ว วันนี้นะครับผมมีความคืบหน้าล่าสุดของโครงการแจกของขวัญปีใหม่จากหน่วยงานรัฐบาลหรือจากภาครัฐ มานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันว่า ตอนนี้ของขวัญปีใหม่ที่รัฐบาลจะมีการแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้น มีความคืบหน้าถึงไหนอะไรอย่างไรและมีการแจกอะไร ซึ่งล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมารัฐบาลได้มีมติคณะรัฐมนตรีในหลาย ๆ เรื่องในหลาย ๆ ประเด็นต่างๆ แต่ความคืบหน้าของโครงการของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทบวงกระทรวงคมต่างๆ ยังไม่มีข้อสรุปหรือประกาศผลออกมาว่าจะให้ของขวัญปีใหม่กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นผ่านโครงการอะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจน คนละครึ่ง หรือพ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรชาวนา หรือแจกเงินเข้าบัตรประจำตัวประชาชนอีกหรือเปล่าสำหรับโครงการของขวัญปีใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าโครงการคนละครึ่ง รัฐจะมีการระงับหรือหยุดการออกนโยบายนี้กันไว้ชั่วคราว เพราะว่าในช่วงนี้เศรษฐกิจก็ดีขึ้นแล้วนะครับผม อย่างไรแล้วเราจะต้องมารอลุ้นกันในวันอังคารหน้าอีกครั้งหนึ่งในส่วนของความคืบหน้าของขวัญปีใหม่ เพราะวันอังคารหน้าก็ใกล้จะถึงช่วงปีใหม่กันเต็มทีแล้ว คาดว่าอังคารหน้าหลังจากมีมติคณะรัฐมนตรีเราจะได้เฮกันอย่างแน่นอนนะครับ ต่อไปครับผมผลลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่ ซึ่งล่าสุดนะครับผมท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบผลได้ใหม่กันแล้วนะครับผมโดยเข้าไปที่เว็บไซต์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 65 เข้าไปใน Google Chrome หรือ Safari บนมือถือก็ได้นะครับผมถ้าใครที่มีมือถือ Oppo Vivo Huawei Samsung อะไรแบบนี้นะครับผมให้เข้าไปที่ Google Chrome แต่ถ้าใครที่มีโทรศัพท์มือถือที่เป็น iPhone ก็เข้าไปที่ Safari นะครับหลังจากเข้ามาแล้วนะครับผมก็เข้าไปคำว่าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน และหลังจากนั้นให้พิมพ์ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผมวันเดือนปีเกิดและเขาจะให้มี ในส่วนของการกดตรวจสอบดูบนหน้าจอดีๆนะครับพอกดตรวจสอบแล้ว ถ้าใครที่ขึ้นว่าผลการลงทะเบียนสมบูรณ์เหมือนกับบนหน้าจอนี้ท่านผ่านเกณฑ์รอบที่1เรียบร้อยแล้วรอรอบที่2ประมาณเดือนมกราคมหรือสิ้นเดือนมกราคมว่าจะผ่านเกณฑ์รอบที่2หรือเปล่าถ้าผ่านเกณฑ์เตรียมเปลี่ยนจากบัตรคนจนเดิมมาใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนหรือถ้าใครที่ยังไม่เคยมีก็เตรียมนำบัตรประจำตัวประชาชนไปอัปเดตข้อมูลเพื่อรับสิทธิ์บัตรคนจนนะครับผมแต่ถ้าใครที่เข้าไปกดตรวจสอบแล้วขึ้นว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ให้ท่าน เข้าไปอัปเดตตรวจสอบข้อมูลกันอยู่บ่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าบางคนบอกว่าไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลในส่วนของผู้ที่เคยจดทะเบียนและแยกทางกันอยู่นานแล้วให้ข้อมูลเพิ่มเติมไปแล้ว และตอนนี้สถานะยังคงขึ้นว่าไม่สมบูรณ์อันนี้ก็ต้องรออีกระยะหนึ่งนะครับผมหรือให้ท่านเข้าไปคอยดูบ่อยๆนะครับและสำหรับใครที่แจ้งชื่อลูกไม่ครบ ตามข้อมูลสูติบัตรลูกนะครับผมท่านก็ <coughs> ไปแก้ไขแล้วนะครับผมและยังขึ้นว่าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ก็ให้เข้าไปตรวจสอบบ่อยๆนะครับผมจนกว่าจะขึ้นว่าสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับผมอันนี้ก็เป็น โครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมต่อไปนะครับผมในส่วนของการเปิดให้กู้เงินผ่านธนาคารออมสินซึ่งล่าสุดสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนธนาคารออมสินได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วครับว่าธนาคารออมสินแจ้งปิดลงทะเบียนชั่วคราวสำหรับสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนนะครับเนื่องจากมีผู้ลงทะเบียนขอใช้บริการจำนวนมากธนาคารจึงขอปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่วันที่5ธันวาคม65เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปเพื่อพิจารณาลูกค้าที่ลงทะเบียนแล้วหากมีการเปิดลงทะเบียนเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งธนาคารออมสินขออภัยในความไม่สะดวกไว้ณที่นี้ด้วยหรือโอกาสนี้ด้วยสำหรับโครงการสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนนั้นธนาคารออมสิน ได้เปิดให้ลงทะเบียนกันมาสักระยะหนึ่งแล้วซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผม ทางเว็บไซต์ธนาคารออมสินได้ประกาศว่าจะมีการปิดในช่วงเดือนมกราคมแต่อันเนื่องจากมีผู้ที่สนใจมาลงทะเบียนกันอย่างล้นหลามธนาคารจึงขอปิดการลงทะเบียนไว้ ตั้งแต่วันที่5ธันวาคม65เวลา 10 นาฬิกานะครับสำหรับผู้ที่ได้ลงทะเบียนสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนไว้แล้วนั้นและใครที่ยังไม่ได้ส่งข้อมูลไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชน statement สลิปเงินเดือนหรือผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระถ่ายรูป ที่มีตัวท่านคู่กับอาชีพก็ให้รีบนำส่งข้อมูลกันได้นะครับผมสำหรับคนที่ลงทะเบียนแล้ว แต่ถ้าคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ส่งเอกสารครบแล้วก็ให้รอธนาคารออมสินติดต่อกลับหรือรอรับข้อความ SMS จากธนาคารออมสินว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผมต่อไปนะครับผมโครงการประกันราคาข้าวงวดที่ 9 ซึ่งนะครับโครงการประกันราคาข้าวงวดที่ 9 ชนิดของข้าวเปลือกที่มีสิทธิ์ได้รับเงินนะครับข้าวเปลือกหอมมะลิ ได้ไร่ละ268 บาทข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ได้ไร่ละ246 บาทข้าวเปลือกเจ้าได้ไร่ละ315 บาทข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ได้ไร่ละ234 บาทข้าวเปลือกเหนียวไม่ได้ประกันราคาข้าวนะครับผมจำนวนนาที่ให้นำมาคูณสมมุตินะครับท่านทำนา1ไร่ก็เอาไปคูณตามจำนวนไร่ในแต่ละชนิดข้าวแต่ได้สูงสุดสำหรับข้าวเปลือกเจ้าก่อนนะครับผมข้าวเปลือกเจ้าได้สูงสุดไม่เกิน50ไร่แต่ข้าวเปลือกชนิดอื่นๆนะครับเขาก็จะมีข้อกำหนดแต่ผมลืมเอามาบอกนะครับว่าข้าวเปลือกชนิดอื่นๆให้เอาจำนวน กี่บาทต่อไร่เอาไปคูณจำนวนไร่ก็จะได้จำนวนเงินนะครับสำหรับเงินนั้น ทางธกส.จะมีการโอนให้นะครับผมสำหรับ กลุ่มที่ ลงทะเบียนไว้นะครับผมงวดที่1เนี่ยจะได้15ตุลาคมนะครับหลังจากนั้นให้นับไปทีละ7วันก็จะเป็นงวด2งวด3งวด4งวด5งวด6งวด7งวด8และล่าสุดก็เป็นงวดที่9แล้วนะครับสำหรับราคานี้ข้าวเปลือกหอมมะลิได้ไร่ละ268 บาทข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ได้ไร่ละ246ข้าวเปลือกเจ้าได้ไร่ละ313 บาทข้าวเปลือก หอมปทุมได้ไร่ละ234 บาทข้าวเปลือกเหนียวไม่ได้ประกันราคานะครับผมและทั้งหมดนี้ยังมีอีกนะครับลืมไปนะครับผม เงินสดเข้าบัตรคนจน 18 และ 22 ธันวาคมนี้ สำหรับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับวันที่ 18 ธันวาคมนี้รัฐจะมีการโอนเงินให้2เขาเรียกว่าอะไรครับผม2โครงการแล้วกันเนาะสำหรับโครงการที่1เป็นโครงการคืนเงินค่าน้ำประปา100 บาทโครงการที่2คืนเงินเป็นโครงการคืนเงินค่าไฟ315 บาทจะต้องลงทะเบียนกับการประปานครหลวงการประปาส่วนภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก่อนนะครับหลังจากนั้นชำระเงินไปก่อนได้เลยและทุกวันที่18รัฐก็จะมีการโอนคืนกลับเข้ามาให้นะครับบ้านที่ใช้น้ำใช้ไฟเกิน315ไม่ได้รับคืนบ้านที่ใช้น้ำใช้ไฟไม่เกิน315ได้รับคืนตามรายละเอียดที่แจ้งนะครับผมและนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดรวมไปถึงความคืบหน้าของโครงการแจกของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลผลลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ปิดลงทะเบียนเงินกู้ออมสินสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนเงินสดเข้าบัตรคนจน 18 และ 22 ธันวาคมซึ่งวันที่ 18 และ 22 ธันวาคมเงินที่เข้า ตามที่ผมแจ้งไว้เมื่อกี้ผมลืมบอกไป 22 ยังไม่ได้บอก 22 นะครับ จะเป็นในส่วนของเงินโอนเข้าบัตรคนจนให้กับกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรคนจน และมีบัตรประจำตัวผู้พิการนะครับ ถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ วันที่ 18 และ 22 ธันวาคม รัฐก็จะมีการโอนเงินสดเข้าให้ ซึ่งสามารถเบิกถอนผ่านบัตรคนจนที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขาสำหรับในส่วนของประกันราคาข้าวงวด 9 ตอนนี้ก็สามารถไปเช็คยอดเงินที่ธนาคารออมสินกันได้แล้ว และสามารถเบิกถอนเงินสดกันได้แล้วนะครับ ส่วนไร่ละพันนั้น ตอนนี้คงจะได้ครบกันหมดทุกคนแล้วนะครับผม และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดและความคืบหน้าทั้งหมดที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ มีประโยชน์ มีสาระมีความรู้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ